ดูโอ้ยลมแรงไหม นี่ชายหาดทะเลบางแสน น้ำอยู่ไกลมากเลยนะ ทำไมมันลงไปขนาดนั้น นี่ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว ไปเล่นอย่างไกลเลยดูดิ มีหาดอยู่เลย แต่ผมไม่ออกแดดหรอก ร้อน ให้ดูเดี๋ยวออกไปหน่อยนึงก็ได้ อือ ร้อนนะ ลมแรงมากเลย ไม่ไหวละ ร้อนขา ไปดีกว่า แต่มันร้อน ไหนไหนเล่นน้ำยัง เล่นน้ำงี้เหรอ
มาอีกไหมทะเล ชอบไหมชอบทะเลไหม
<laughs> เล่นน้ำงี้เหรอน้ำอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วโอ้โหมันไม่อย่างที่คิดไว้เลยเว้ย ทะเลมันเป็นอย่างนี้วะมันเค็มงี้วะ
ชอบไหม แล้วยิ้มคิดเป็นยังไงทะเล ไม่ชอบ
<laughs>
ทะเลความเป็นจริงกับทะเลในฝัน
ไม่ถ้าถ้าเล่นทรายเล่นอยู่บ้านก็เล่นได้เนี่ยทรายไม่ต้องมาถึงนี่ล็อกไง <laughs>